วันแรกของการเปิดฤดูกาลแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันสิบหก หรือว่าฟุตบอลยูโร มีกำหนดพิธีเปิดเวลา หนึ่งนาฬิกาคืนนี้แล้วก็เตะกันจริง สองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ วงการพนันก็เริ่มคึกคักเช่นกันครับ ล่าสุดไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาตำรวจเข้าไปตรวจค้นโต๊ะรับทายผลพนันบอลออนไลน์แห่งหนึ่งย่านรามคำแหงครับ ตำรวจชุดคอมมานโดกองบังคับการกองปราบปรามนำกำลังเข้าตรวจค้นจับโต๊ะรับทายผลพนันฟุตบอลออนไลน์ในซอยรามคำแหง สอง และ ห้าสิบสาม ผลการตรวจค้นพบอุปกรณ์ในการเล่นการพนันทายผลฟุตบอลทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์โพยบอลเงินสดจำนวนหนึ่งพร้อมผู้เล่นนะครับ พันตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษหรือคอมมานโดเปิดเผยว่าจากการรวบรวมข้อมูลพบย่านรามคำแหงเปิดโต๊ะบอลออนไลน์จึงนำกำลังเข้าตรวจค้นจับกลุ่ม จุดแรกในซอยรามคำแหง ห้าสิบสาม เป็นตึกแถวบริเวณชั้นล่างเปิดเป็นโต๊ะรับพนันฟุตบอลออนไลน์ ผลตรวจค้นพบคอมพิวเตอร์และเครื่องเชื่อมสัญญาณสามารถควบคุมผู้ดูแลโต๊ะบอลออนไลน์ สอง คนผู้เล่น สาม คนเงินสดจำนวนหนึ่งพร้อมโพยบอล จุดที่สองอยู่ในซอยรามคำแหง ยี่สิบสาม เป็นอาคารพาณิชย์เปิดรับทายผลฟุตบอลออนไลน์ก็พบโพยบอลนะครับจึงได้ควบคุมผู้ดูแลไปสอบสวนหนึ่งคนและผู้มาใช้บริการอีกสี่คน สำหรับการเปิดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันสิบหก หรือว่าฟุตบอลยูโรเวลา หนึ่งนาฬิกาก็จะเป็นพิธีเปิดและเวลาประมาณ สองนาฬิกาคู่แรกเป็นการพบกันของฝรั่งเศสกับโรมาเนียคืนนี้ครับ